ครับเรียนเชิญทุกท่านครับ
มาเป็นเกียรติให้กับนายกกันหน่อย ยาเบื้องต้น อ้าวไม่รอแล้วจะไปเอาที่ไหนอ่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวเราอ่ะเขาจะบอกตัวเลขแต่ไหนได้ตัวเลขกับร้านค้า ร้านเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีเนี่ยเพิ่งโทรมาทีเนี่ย เขาจะส่งมาทางอีเมล แต่เราไม่มีอีเมล มีใต้ซอง เฮ้ยไม่ใช่
ตาดำๆซึ่ง เราก็ใช้ วิถีชีวิตหากินอยู่กับ ท้องถิ่นแล้วอันนี้เชิญท่านประธานต่อนะครับ
ครับผม สวัสดี
นะครับก็พาทีมงานมานะครับหลายๆช่องมา นำเสนอข่าวพวกเรานะครับเพื่อ นะครับคือท่านผู้ว่า และก็ ดังไปถึงเจ้าของบริษัท นะครับ ไม่ระมัดระวังนะครับ เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นะครับ อินเดียจะมีชนชั้นวรรณะเยอะมากทีเดียวนะครับ ก็ จากพวกเรานะครับเพราะพวกเราเดือดร้อนเองฉะนั้นเราต้องร้องเอง
นี่ก็ยังไม่ได้แต่เราบอกเขาแล้วว่า กรณีที่เป็นพื้นที่สีแดงคุณต้องชดใช้ ชดเชยเขาก่อน แล้วการเยียวยาทางด้านทรัพยากรธรรมชาติใต้ท้องทะเลค่อยว่ากัน
ตอนนี้บริษัทก็คนตั้ง แต่เขาบอกว่า หลังจากที่เขาตั้งแล้วเนี่ย